ถึงวันนี้เสียชีวิตสามสิบเอ็ดเหมือนกัน วันที่สิบสามมิถุนา สิบสามมิถุนาผ่านมานานนัก พวกเราที่รัก คงจำได้ดีละพุ่มพวงดวงจันทร์จากไปหลายปีนับมาถึงวันนี้ก็นานเหลือเกิน แต่สีไพรเอ๋ยว่าไทยแท้ พี่น้องพ่อแม่ ลองฟัง เชิญมาฟังกันก็อย่าได้ขัด ได้คืนวันนี้ขอเชิญแม่ครูจงมาวิญญาณแม่ครูว่าพุ่มพวงดวงจันทร์ สถิตตัวฉัน ตรงนี้เลยนะ กล่าวให้ท่านฟัง อดีตผ่านมา ตั้งแต่นั้นนาจนมาปัจจุบัน หลายปี ที่ท่านจากไป แต่เราชาวไทยไม่เคยลืมกันนะเพลงไทยลูกทุ่ง ที่เราฟังกัน อดีตการถึงปัจจุบัน ก็มีเพลงไทยลูกทุ่งละแม่พุ่มพวงดวงจันทร์อยู่ในใจเราท่านนะจนถึงวันนี้นักร้องรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ก็ดี ในมาคืนนี้นำมาร้องกันนะเพื่อมา รำลึกและนึกถึงเจ้าของเพลงด้วยความคลื่นเกรงสร้างความสุขสันต์ ตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบันเราไม่เคยลืมกันนะผลงานดีๆท่านร้องเพลงอะไรนอกก็ดัง ไปหมดเอ้ยร้องเพลงอะไรนอกก็ดังไปหมดนะเป็นลูกพ่อไวยพจน์ของเมืองสุพรรณแห่งนี้พุ่มพวงดวงจันทร์สมเป็นราชินีลูกทุ่งท่านนี้จะไม่มีวันลืม ว่าวันลืมว่าวันลืม ว่าวันลืม โอ้โอ้โอ้ น้ำตาเอ่ยว่าแทบไหล ว่าจากเราไป ทั้งแสนคมคืนสามสิบเอ็ดปีละผ่านวันผ่านคืนขอให้แม่สามชื่นไปสู่ที่ดี เรามีงานวัดทับกระดานกันหนอ บอกแม่บอกพ่อ บอกน้องบอกพี่ละหนึ่งปีพบกันนานาลานวัดแห่งนี้ละขอบคุณน้องพี่ เป็นแฟนพุ่มพวง ครอบครัว ดวงจันทร์ก็มีน้ำจิตนะผูกใจ เป็นมิตรนะกันไม่ต้องห่วงนำโดยสลักจิตนะ หรือคนจันจวง พี่น้องพุ่มพวงร่วมใจ กันมา ทั้งวันนี้วัดทับ กระดานเขาเลยมีงานประจำปีแล้วนะ เดือนมิถุนายนถึงเวลา เราก็พา กันมาพบผ่านว่าศิลปิน นักร้องทุกเพศทุกวัยทั้งหญิง ทั้งชายก็มาขับขานเพลงของพุ่มพวง ว่าดวงจันทร์นำมาขับขานให้ท่านชมดู สีไพรละเป็นนักร้องเพลงแหล่ ว่าสีไพรนะเป็นนักร้องเพลงแหล่ แต่บอกให้แน่ ให้ท่านได้รู้สมัยก่อนเพลงพุ่มพวงดังมากน่าดูบอกกัน ให้รู้และชื่นชอบจริงๆร้องของเขาได้ร้อยหกสิบกว่าเพลง ร้องของเขาได้ร้อยหกสิบกว่าเพลงอาจารย์ว่าสีไพรเก่ง ไหมคะ ท่านจา ร้องไปได้ยังไงไม่รู้ ก็เพลงเขานาละเพราะกันนะทุกเพลง อยากจะร้องตรงนี้ ว่าอยากก็จะร้องตรงนี้แต่ว่าตอนนี้ลอกแลให้ฟัง อยากจะร้องว่าพุ่มพวงดังๆแต่กลัวไม่ฟังเพราะเขาร้องกันมากเลยรอกันหลายท่านรอกันหลายเพลง
หลายเพลงนะวันนี้
ซ้ำไปซ้ำมา จะเบื่อ
อยู่ในความทรงจำทั้งหมด
ใช่ค่ะ บ้านนานุ่งถุงบากกระบุงลุยนา พูดภาษาไทยเดิมท้องตลาดฟังวิทยุราคาร้อยกว่าบาท วิทยุ อะไร เอ เอ็ม เอ เอ็ม นะฟังวิทยุ เอ เอ็ม ไม่ได้ขาด มีวิทยุราคาร้อยกว่าบาทบ้างฟังในกระจาดบ้างก็พาดขอบกระบุง อยากมีสุขใจก็เอื้อมมือไปหมุนเข็ม เปิด เอ เอ็ม ฟังเพลงของลูกทุ่งยามใจเราไทยทำไปด้วยใจมุ่ง อาหารพอหามีกินทั้งปลากุ้งผักเบี้ยผักบุ้งมีทั้งปลาร้าปลาเค็ม พอแค่นี้ก่อนนะ อย่าเกินเวลา ท่านน่ะได้ฟัง ศิลปินยังมีด้านหลังขอให้ท่านได้ฟัง คนต่อไป งวดนี้ อย่าลืมแม่จ๋าละหนึ่งสามสามหนึ่งนาละบอกกันเอาไว้ ว่าช่างบังเอิญสนีใครก็ให้พี่น้องหญิงชาย ช่วยกันซื้อสักคนละใบละใบละใบ
เป็นไง
หนึ่งสามก็ดีสามหนึ่งก็ดี มันช่างเป็นปีอะไร
ทำไมเยอะ
วันนี้สีไพร ก็สามหนึ่งเหมือนกัน
เสียงตบมือดังๆครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ โอ้โหน้ำใจถ้าพี่สาวใช้พี่มุ้งไม่ได้ทีนี้เนี่ย
ทำไมอ่ะ ใช้ไง
ก็จะลงอยู่แล้วเห็นควักตังค์ต้องต่อเนื้อไปอีกหน่อยนึง
อันเอาไปวัดงวดนี้เลย
โอ้ยหมานหมานหมาน
โอ้โห
ได้ค่าขนมเปียกปูน เฮ้ย
วาย เกี่ยวกัน
เหมาขนมเปียกปูนเข้าไปแล้วห้าร้อยตาแซกเขาเหมาไว้แล้วเขาไม่เอาไปหนีกลับ
ง่าย
จ๋า เอาเหรอฟังแม่พี่สาวเขาว่าไงไปฟังใกล้ๆดิ
ว่าอะไรนะคุณแม่ เมื่อกี้ตบรางกันไปรอบนึงแล้วไปตบแล้วก็ไม่นับโอเคไม่เข้าใจฮะ
อ๋อเขาเขาไปตบแล้วเขาไม่รับโอ้ เดี๋ยวดูเลขของ
เลขอะไร
เลขอะไรฮะ
โอ้โห มองไม่เห็นว่ะ
อ้าว
เอางี้ถ้ามองไม่เห็นนะ
เอาละ
มองไม่เห็นไม่เป็นไรพี่
อันนี้สามหนึ่ง อันนี้หนึ่งสาม
อ่า
ถ้าออกเรามาเจอกันตรงนี้นะ
เดา
อ่า
อ่า
เอางี้เดี๋ยว
รู้เรื่อง งานมีถึงวันที่เท่าไหร่
ถามอายุแม่เขาดีกว่าอายุเท่าไหร่
ไม่ต้องเอาคุณตู่ไม่ต้องถามไม่ต้องถามไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องถามว่าคุณแม่อายุไม่เกินหกสิบดูแล้ว
กูจะแทงกูพูดอย่างนี้ไม่ได้กูจะแทงสามตัวบนอายุแม่เขา
อ่ะหัวหน้าฝากผลงานเพลงด้วย
อ่ะ ค่ะก็ขอให้มีแต่ความสุขวันนี้ศิลปินหมดหรือยังคะคุณ
ยังยังมียังมี
ยังมีใช่ไหม
ยังมีตลกอยู่
มีตลก
จริงๆอ่ะเขาให้คิวสามทุ่มครึ่ง
อ่า
มาถึงสามทุ่มโอ้โหกว่าจะได้ร้องนี่กี่โมงเนี่ย
สี่ทุ่มครึ่ง
บักห้านี่เนาะโอ้โหเห็นมานั่งแต่งหน้าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าอ่ะ
แล้ว โอ้
เห็นไหมกว่าขับรถจากพิโลกอ่ะตั้งแต่บ่ายโมงนะแต่งหน้ากว่าจะทำงานบ้านเสร็จกว่าจะมาถึงนี่
อ่า อ่า
โอ้โหดูสิเนี่ยแป้งเหลือแค่เนี้ย ก็งานฟรีเราจะมาแต่งอะไรนักหนาเนาะพี่สาวเนาะ
เออ
เออลงทุนเท่าไหร่เติมน้ำมันพันกว่าบาท
อ่า
ก็ได้สองร้อยคุ้มไหมล่ะ
สองร้อยเนี่ยได้ลงทุนพันกว่าบาทเดี๋ยววันที่สิบหกวันหน้าก็ได้อีกสองล้าน
อ๋อ โอ้โห
สาธุ
อืม
ถ้าสองล้านนะ
ไม่ พี่พี่เติมน้ำมันมาเท่าไหร่นะ
โอเคอยู่ พันกว่าบาท
พันกว่าบาท
เออขามา
ประมาณพันเจ็ดได้ไหม
พันห้า
พอพันห้า
มันยังไม่เต็มเติมแค่นั้นก็ตังค์จะหมด
แม่ขออีกพันสามจะได้ครบ
หาย
เอาละนะคะวันนี้ ก็สีไพรมาตั้งแต่งานของครูพุ่มพวงนะเพิ่งมาสองครั้งนะคะปีแรกๆแล้วก็เพิ่งมาเนี่ยหายไปเป็นสิบปีเลยที่ไม่ได้มา
ครับ
เพราะว่าน้อยใจ
น้อยใจยังไง
ก็กะว่าจะไม่มาหรอกถ้าไม่ได้คุยกับเยโอ่งวันงานวัดล้างหมันนั้นไม่มาเนี่ย
อ๋อพอดีเจอเจอกัน
อีปีนั้นมาเนี่ยมาลงคิวแต่ห้าโมงเย็นได้ร้องตีหนึ่งครึ่ง
อ่า
แล้วเก้าอี้แดงเสือกบอกเออจะร้องให้ใครฟังเก้าอี้เขาคุยกับเรารางวัลก็ให้เราไม่ได้
เออ
อยากมา
เหมือนกันโอบะมาห้าโมงเย็นก็ได้ขึ้นช่วงนี้เหมือนกัน
คนเดียวกัน
เอาละค่ะขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะคะขอบุญบารมีนะคะของ แม่ครูพุ่มพวงจงช่วยดลบันดาลประทานพรประทานโชคลาภให้กับทุกๆท่านทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
เสียงตบมือให้กับ
สีไพรไทยแท้ครับครับนักร้องนักแปล
ครับขอบคุณคณะคุณหลวงพ่อแล้วก็คณะกรรมการขอบคุณศิลปินทุกท่าน
ครับ
นะครับไม่ให้การเสียเวลาครับมาพบกับทีมงานนะครับนายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยครับ
ครับ
เสียงตบมือครับ
โอบะเสียงเนอ
เสียงเดิมครับ
เจ็ด